ร้านซูชิแห่งความสุขยินดีให้บริการนะจ๊ะ เปิดแล้วจ้า สวัสดีครับ ผมต้องการซูชิไข่มังกรหนึ่งที่นะครับ โอ้โห ไข่มังกรเลยเหรอน้อง พี่จะไปหาที่ไหนมาเล่า มีแต่ไข่กุ้งเนี่ยเอาเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็เอามาก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมกินมากไม่ค่อยได้มันคันปาก เอาล่ะ เราจะมาทำซูชิไข่กุ้งให้กับน้องหัวสูงคนนี้นะคะแหม จะมากินไข่มังกรจะบ้ากระมังถังแตก มังกรมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่อไปนะคะ เราก็ใช้ปลาแซลมอนห่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็หั่นให้เป็นชิ้นๆเลยนะจ๊ะ โอ้โห วางเรียงให้น่ากิน โอ้โห แซ่บหลาย เป็นยังไงล่ะน้อง กินไปก่อนนะจ๊ะ หวังว่าจะไม่คันปากนะ โว้ มันน่ากินมากเลยครับ สงสัยผมต้องเปลี่ยนรสนิยมซะแล้ว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เอาอะไรดีคะ วันนี้ผมต้องการกินมาม่าต้มยำเนี่ยครับ ขอแบบร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคอนเสิร์ตแล้ว โอ้ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้กินนะคะ รับรองว่ากินปุ๊บร้องเพลงเพราะขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาทำมาม่าราเมงให้กับน้องคนนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปคอนเสิร์ตละ รับรองว่าถ้าทำให้น้องกิน โอ้ เดี๋ยว <laughs> โอ้ เดี๋ยว มันล้นชาม มันล้นชาม ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่ใบกะเพราให้น้องเขานะคะ เสียงเขาเนี่ยจะได้ดีๆนะคะ เพราะใบกะเพราเนี่ยจะทำให้มันหอมแล้วก็เสียงแจ๋วรักขึ้นนะคะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมตากแห้งนะคะ โอ้โห น่ากิน น่ากินสุดๆ ได้แล้วค่ะน้อง อื้อหือ เป็นยังไงล่ะคะ โว้ว น่ากินจริงๆเลยครับ โอ้โห คนต่อไปเชิญสั่งได้เลยนะคะ หนูต้องการแซลมอนชุบน้ำมะนาวนะคะ ขอแบบว่ามีน้ำผึ้งด้วยนะคะคุณพี่ ได้เลยค่ะหนู เดี๋ยวเจ๊จะทำให้นะจ๊ะ นั่งรอใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง เอาล่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็มาแล่ปลาแซลมอนกันเลยค่ะ นี่นะคะ หั่นบางบ้าง หั่นหนาบ้าง แล้วแต่อารมณ์นะคะ เอาล่ะ ขั้นตอนต่อไป โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห หั่นไม่ตรงจุด ลูกค้าจะด่าเจ๊ไหมเนี่ย หวังว่าลูกค้าจะใจดีนะคะ คงไม่ด่าเจ๊หรอก นี่ โอ้ เดี๋ยว <laughs> เนื้อหลุดเป็นชิ้นๆเลยคุณพระช่วย เราก็มาวางตามจานนะคะ อุ๊ย ตายแล้วเจ๊ ทำไมปลาแซลมอนหนูหลุดเป็นชิ้นๆแบบนั้นล่ะคะ เดี๋ยวว่าเจ๊นะ เดี๋ยวเจ๊ลดราคาให้ละกันนะคะหนู โอเค โรยใบกะเพราไปเลยนะคะ นี่ปุ๊บ รีบทำก่อน ต่อไปก็พริกนิดหนึ่งนะคะหนู เจ๊หนูไม่กินเผ็ดนะคะ เออ ขอโทษทีน้อง กินไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ให้กินฟรีเลยก็ได้ โอ้โห พ่นไฟเลยค่ะเจ๊ <laughs> โอ้ ดูเหมือนว่านักเศรษฐีคนนี้นะคะ เขาต้องการซูชิห่อเงินห่อทองนะคะ โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็น โอ้โห กินอะไรแปลกๆนะเนี่ย ชีวิตคนเรามันติดรวยอะนะ จะกินอะไรก็ต้องกินที่มันแพงๆ ก็คือแบบกินเงินกินทองกินตังค์เนี่ยนะ มันไม่ติดกระเพาะลำไส้หรอ โอ้โห สุดยอดไปเลย กินตังค์ ต่อไปนะคะ เราก็มาโรยดาวแห่งท้องสมุทรนะคะ เป็นดาวจากจักรวาลนอกโลกนะคะ โอ้โห โรยไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ โรยอัญมณีนะคะ โอ้โห แดงอร่ามเลย น่ากินสุดๆ พร้อมกินเลยค่ะ อาหารที่แพงที่สุดจากร้านนี้ ว้าว มันพิเศษจริงๆเลย กินแล้วดูหรูหราขึ้นมาเลยนะเนี่ย ว้าว ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณพี่ครับ ผมอยากกินมาม่าอะไรที่มันแซ่บๆนะครับ กินแล้วแบบหรูหรา กินแล้วอารมณ์ดีนะครับ ตอนนี้ผมอารมณ์เสียมากเลย ผมอยากกินมาม่า ผมเบื่อข้าว แม่บังคับให้ผมกินข้าวทุกวันเลย ได้สิหนู เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะจัดให้เลยนะคะ มาม่าที่อร่อยที่สุดในโลก น้องคนนี้นะคะ เขาเบื่อข้าวมาก แม่เขาบังคับให้กินข้าวทุกวันทุกวัน ไม่รู้จะบังคับอะไรเด็กมันนักหนานะคะ สงสารนะคะ โอ้โห อะไรก็ต้องกินดีกินข้าวนะคะ บางทีคนเราก็ต้องการกินมาม่าบ้าง โอ้โห นี่ใส่พริกไปเลยค่ะหนู รับรองว่าแปลกใหม่แปลกเตาแปลกตามากๆเลยนะคะ นี่สุดยอด เอาละหนู เอาไปกินที่บ้านเลยนะคะ เอาไปกินต่อหน้าแม่เลยนี่ พ่นไฟไปเลยจ้า ว้า I love you เอาล่ะทุกคน ต่อมานะคะ เราจะมาทำอาหารให้กับน้องหมีนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขานั้นไม่ใช่คนจ้า เขาเป็นหมี เราก็จะมาแล่น้ำผึ้งกันก่อนเลยนะคะ โอ้โห แบบใหม่แบบสับ อาหารแบบนี้เจ๊ไม่เคยทำเลย นี่ล่ะ หั่นให้เป็นท่อนๆนะคะ โอ้โห มีจานให้เลือกเลยหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย แต่ขอใส่จานธรรมดาก่อนแล้วกัน ยังไม่พร้อมดูโฆษณาไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โห นี่ค่ะ เอามาวางเลยนะคะ โอ้โห น้ำผึ้งนี่เป็นแบบว่าชิ้นๆนะคะ โอ้โห ใส่ผึ้งลงไปด้วย ใจเย็นๆนะครับ ผมไม่กินผึ้ง โอ้โห ผึ้งมันอร่อยนะคะ คุณหมี มันอร่อยอร่อยนะคะ ทำไมคุณไม่เก็บไว้กินเองล่ะครับ ถ้ามันต่อยปากผมจะทำยังไง เกิดเป็นหมีก็ต้องไม่กลัวผึ้งสิครับ โอ้โห ดูดิ มา กินเลยค่ะคุณหมี เอาเลย เอาเลย ผมจะโดนต่อยปากไหมเนี่ย ลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็น่าระวังอยู่นะ โอเค ถ้าอร่อยแล้วก็ฝากบอกหมีตัวอื่นๆด้วยนะคะ ให้มาซื้อร้านฉันเยอะๆ สวัสดีครับ ผมเอาซูชินะครับ ปุ้ย เขินเขิน จะเขินอะไรคุณลูกค้า ทำไมคะ ทำไมแม่ค้าสวยหรอ ไม่ใช่หรอกครับ ผมเป็นคนขี้เขินนะครับ อ๋อ ขี้เขิน โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะแถมให้ด้วยนะ ไม่ต้องแถมนะครับ ผมอาย ผมเกรงใจ โอ้โห ดูเหมือนว่าลูกค้าคนนี้ขี้เกรงใจนะคะ โอ้โห น่ารักมา อันนี้ก็เป็นเครื่องแบบใหม่แบบสับนะคะ เรียกได้ว่า โอ้โห เหมือนขี้เลย <laughs> โอเค เราก็ใส่ถาดให้ลูกค้าไปเลยนะคะนี่ โอ้โห เป็นข้าวหน้าราดปลาแซลมอนนะคะ โอ้โห น่ากินจริงๆเลย บอกเลยว่ามันยาวเป็นทางเลยนะคะ เหมือนขี้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห น่ากินจริงๆ โอเค แล้วก็มาวางใส่ไม้นะคะนี่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่ลูกอมนะคะ ลูกอมอันนี้คือแบบกินแล้วแบบเย็นปากมากเลยนะคะ โอ้โห แต่ตอนนี้ดิฉันใส่ไม่ตรงจานเลยค่ะ โอ้โห แหม ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เอาละค่ะ คุณลูกค้า โอ้โห ยังหมากติดหน้า ขอโทษนะหนู ไม่เป็นไรครับ ก็ดีแล้วที่มันติดหน้าผม ผมจะได้ไม่เป็นคนขี้อายต่อไป โอ้โห ดีใจด้วยนะน้องสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคนสวย เอาล่ะ ต้องการซูชิใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปทำให้นะฉันขอแบบไวๆเลยนะคะ ขอแบบซูชิตัวมัมตัวแม่ตัวมารดาตัวคลอดบุตรตัวชงนมลูกนะคะ ไวๆเลยค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ ถ้ารีบนักก็ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะคะ โอ้โห น่าหมั่นไส้ ดูเหมือนว่าน้องคนนี้เขาจะรีบนักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเจอเลยน้องนี่ ใส่ตะปูเข้าไปด้วยเลยละกันนี่ หมั่นไส้นักเป็นยังไงล่ะ รับรองว่ากินไปนี่ตะปูตำปากแน่นอน จะได้หายปากดีนะคะ นี่เรียบร้อย แล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นๆๆๆเลยนะคะ นี่ เอาเลยค่ะ คุณลูกค้าที่รักของฉัน นี่ฉันได้แล้ว โอเค ราดให้เป็นพิธีพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เปลือง คนแบบเนี้ย ปากไม่ดีต้องกินน้อยๆ โอ้ ตายแล้ว ทำไมสภาพเหมือนกินไปฉันจะตายยังไงก็ไม่รู้น่ะ ฉันขอคืนได้ไหม ไม่รับคืนค่ะคุณลูกค้า ถ้ารับคืนจะบอกเลยฉันแจ้งตำรวจนะคะ